หลายคนไม่รู้อีกอาชีพเบลล่านอกจากเป็นดารายังเป็นผู้บริหารระดับสูง พาส่องอีกอาชีพของเบลล่า ราณี นางเอกสาวชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ที่หลายคนไม่รู้ว่านอกจากเบลล่าจะเป็นนักแสดงแล้วยังนั่งแท่นกรรมการบริษัทกำไรไม่ธรรมดา ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลการทำธุรกิจกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบว่าเบลล่า ราณีมีรายชื่อนั่งเป็นกรรมการบริษัทสื่อ บริษัทโบเอลสี่สิบจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเบลล่า ราณีแคมเปญเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจตัวแทนให้บริการสื่อโฆษณาการบันเทิง ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้ สิบล้านสี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ กำไร แปดแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้ ยี่สิบเก้าล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท หกสิบสี่ สตางค์ กำไร หกล้านแปดแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบหก บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ ยี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หกสิบห้า สตางค์ กำไร หกล้านแปดแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สามสิบเก้า สตางค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ สี่สิบเอ็ดล้านสองแสนแปดพันสามร้อยสิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ กำไร สิบห้าล้านหกแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบสี่ บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ ยี่สิบแปดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ กำไร หกล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบ บาท หกสิบเอ็ด สตางค์